สวัสดีค่ะม่วยข้าวปลูกค่ะ วันนี้นะคะเราพามาชมแปลงรีวิวของข้าวกขเก้าห้านะคะ ข้าวกขเก้าห้าเนี่ยต้องบอกค่ะว่าเป็นข้าวอันนี้นะคะ ปักดำวันที่ห้าธันวา แล้วก็การใส่ปุ๋ยของเรานะคะ จดกันไว้เลยนะคะ ต้องจดกันไว้เลยนะคะ การใส่ปุ๋ยของเราเนี่ยในการทำเนี่ย เอ่อเราใช้ข้าวแปดกิโลในการปักดำ ก็คือประมาณสี่สิบถาดต่อไร่นะคะ ความกว้างเนี่ยก็จะอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดเซน อันนี้ประมาณนะคะ ยี่สิบเอ็ดเซน แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยที่เราใช้ปุ๋ยเนี่ย คืออายุได้สิบวัน สิบวันเนี่ยเราใช้ สิบหก สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หรือ สิบหก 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 ศูนย์ สิบหก นี่นะคะ สิบหก สามตัว คือจะใช้อยู่ที่ สิบ สามสิบ กิโลนะคะ สิบวัน หมายว่าปักดำได้สิบวัน เราใช้ปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หรือ สิบหก เสมอ สามสิบ กิโล โดยใช้โดรนหว่านนะคะ แล้วหลังจากนั้น หลังจากนั้นพอได้อายุได้ข้าวอีก สามสิบ วัน ข้าว สามสิบ วัน เราจะใช้ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ เนี่ย อีก สิบ กิโลค่ะ ใช้โดรนหว่านเหมือนกัน แล้วพอหลังจากนั้น หกสิบ วัน เราก็จะใช้ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ในการแต่งหน้าเหมือนกัน เป็น สิบ กิโลเหมือนกันนะคะ ต้องบอกค่ะว่าข้าวเนี้ยมาดูเนี่ยงามมาก ทั้งงาม ทรงต้นดี แล้วก็แข็งแรง จากที่เราได้ดูนะคะ ดูจากรวง รวงที่เห็น เราจะเห็นรวงเลยค่ะ รวงที่เป็นเมล็ดที่แข็งแรง การข้าวที่ผ่านหนาวมาแต่ออกสุดรวง นี่นะคะ เป็นข้าวออกสุดรวง ข้าวมีคอรวงนะคะ ออกสุดรวง และเมล็ด แต่ให้ระวังอยู่อย่างค่ะ เรื่องนี้ค่ะ เรื่องเมล็ดด่าง เราต้องเรื่อง เรื่องเมล็ดด่าง เราต้อง ต้อง ต้องดูแลให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าข้าวเนี่ยค่อนข้างจะอ่อน อ่อนแอเรื่องเมล็ดด่าง เมล็ด เมล็ดเป็นลายจุดอะไรอย่างเงี้ยต่างๆมากมาย ถ้าคือต้องบอกค่ะว่าอยากให้ศึกษาก่อนนะคะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยใช้ปุ๋ยไม่เหมือนกัน และข้าวตัวนี้เป็นข้าว เก้าสิบห้า วันถึง ร้อย วัน นับจากวัน คือสิ่งที่เรานับเนี่ยเรานับจากวันปักดำนะคะ ว่าวันปักดำ วันปักดำเนี่ยอาจจะนับอายุไปที่ เก้าสิบห้า วัน หรือถ้าเป็นนาหวานเนี่ยอาจจะเป็นอายุประมาณ ร้อย วันนะคะ ในการทำข้าวเป็นข้าวแข็งรวงยาวประมาณ หนึ่ง ฟุตนะคะ แล้วทรงต้นของเขาเนี่ยจะสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า เซน คือนับจากใบอย่างนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้า เซน หนึ่งร้อยห้า เซน ทรงกอตั้งนะคะ ต้นเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ลักษณะเป็นข้าวสีเขียวเข้ม คือใครอยากชมแปลงหรือว่าอยากดูแปลงเนี่ย เรา เราสามารถให้เปิดชมได้แล้วก็มาดูกันได้นะคะ แปลง เดี๋ยวถ้ายังไงเรามีแปลงอะไรใหม่ๆ หรือมีข้าวตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาตามรีวิวกันอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ